เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนทำเบส EP 2 นะครับ ก็คราวนี้จะเป็นเบสวางครับ แบบนี้นะครับนะ ก็มาดูกันเลยว่าทำยังไงนะครับนะ ก็จะยากกว่าเดิมนะครับ ถ้าใครแบบไม่ถนัดอันนี้นะ ก็ไปดูทำ EP 1ได้เพราะว่า EP 1จะง่ายกว่า เพราะว่า EP 1มันจะเป็นแบบกดใช่ไหมแต่เนี่ยเราจะเปลี่ยนแปลงใหม่หมดนะ ก็อันนี้ไม่ต้องไปกดแล้วนะครับนะ ก็มาเริ่มอันนี้เลย อันดับแรกนะครับให้เรากดตรงนี้ครับไอช่องแบบนั้นกดไปหนึ่งทีครับ แล้วก็กดนี่ครับ กดไอ เนี่ย ในซีอะไรนั่นน่ะแล้วก็หาเพลงครับนะ นี่กดไฟล์นี้นะครับ แล้วก็หาเพลงนะครับที่เราใส่ไปนะครับ ก็ผมมีไฟล์เพลงอยู่ในนี้แหละ หาดูก่อน แถวนี้แหละนะ มันเยอะซะเหลือเกินนะเพลง อ่ะได้เพลงนี้มา คราวเนี้ยเบสไม่ใช่ละ ให้ทุกคนอะ ทำอันนี้นะ นี่นะ ทำให้เป็นแบบนี้นะ นี่ ถ้าใครยังไม่มีไอ้พวกนี้นะ ให้มากดบวกนะครับนะ กดบวกแล้วก็กดไอ้ ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับนะ ก็จะได้ไฟล์แบบนี้มา ก็ลบทิ้งนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับนะ คราวนี้นะครับถ้าใครใช้ในโทรศัพท์นะครับ ก็ ทำแบบนี้นะครับ นี่ ขยายแล้วก็ทำแบบนี้แล้วก็ขยายไปเรื่อยๆนะครับ จะได้แบบนี้นะครับ นะ ก็ หา ตรงตัวจังหวะลูกกระเดื่องของเพลงครับ ก็ผมเจอแล้วก็กดไปเหมือนเดิมครับนะ ถ้ามันอยู่ในช่องนี้นะก็กดเหมือนเดิม เบสจะอยู่พวกนี้นะครับ โอ้ยอะไรเนี่ยกดเข้าสังกัดทำไม แต่ผม ทำไฟล์ไปอยู่ มันจะอยู่แถวนี้นะครับ อันนี้ใช่แหละ แต่คนละแบบ ว่าผมจะทำแบบอีกอันหนึ่ง ขออนุญาตเพิ่มเสียงนะ ว่าเสียง มันเบาไป โอเค เรียบร้อย ก็หาเพลงนะครับ เอ้ย หาไฟล์ อะไรวะ นี่ โอเค ผมเจอแล้วก็ นะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์เสียงเบสไว้ให้นะครับณใต้คลิปนะ ก็ไปหาโหลดกันได้นะครับ ทำในแอป FL เหมือนเดิมนะครับ ส่วนวิธีการโหลดก็เหมือนเดิมครับ ใน EP 1 มีสอนนะครับ โอเค ก็วางเบสตรงนี้ต่อนะครับ ถ้าเป็นของในคอมอ่ะมันจะก๊อปได้เลยก๊อปวางก๊อปวางได้เลยอ่ะ คือแบบไม่ต้องมาทำเหมือนในโทรศัพท์ ถ้าโทรศัพท์อ่ะ มันจะวางไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ นี่แบบนี้นะ มีน้องในสังกัดมันขอมาเลยจัดให้นะครับ แต่มันจะยากกว่า ยากตรงที่ว่าเราต้องมานั่งเรียงนั่งเรียงไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะจบเพลงอันนั้นมันจะเป็นที่ยากอยู่ ถ้าแบบใครเซียนแล้วก็ทำได้นะครับ นะส่วนไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงนี้ไม่ต้องใช้แล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้นะครับนะก็ ปล่อยมันไปเถอะส่วนเราก็มาทำวางเบสนะครับ ถ้าใครถนัดอันไหนก็ทำอันนั้นนะครับนะ ถ้าแบบ อยากลองทำอันนี้ดูบ้างก็ลองดูครับ ผมก็ฝึกมาหลายอาทิตย์นะครับนะกว่าจะทำได้ ไอ้ที่ผมไม่ได้ลงคลิปเนี่ยเพราะว่าติด TikTok เกินนะครับก็ช่องใหม่นะครับอย่าลืมไปติดตามมาด้วยนะเดี๋ยวผมวางไว้ใน นี่นะครับ ไอ้ชุมนุมนะ จะได้รู้แล้วก็ไป follow กันนะครับว่าผมสร้างช่องใหม่แล้ว อ่ะถ้าเจอปัญหาแบบนี้ทำยังไงครับ ง่ายเลยครับเลื่อนลงมาครับเจอ ให้มีอยู่ 3-4 แถบแบบนี้นะ4แถบอ่ะเพราะว่าถ้าเราไม่มีอ่ะคือมันจะวางเบสยาก เพราะว่ามันจะมีจังหวะที่มันแบบ ตีตีพร้อมกันเลยอ่ะ เขาเรียกว่าไงอ่ะคือมันกดพร้อมกันเลยอ่ะ นั่นแหละแบบนั้นแหละเราต้องมีไว้นะครับ ถ้าไม่มีนะก็ ทำไม่ได้นะ บอกเลยว่า ก็ลองไปหาดูทำดูเองนะครับ โหลดไฟล์โหลดยังไงโหลดเพลงอ่ะโหลดเหมือนเดิมครับ เหมือน ใน EP 1เลยครับนะอันนี้ก็เป็น EP 2 EP 3ก็จะเป็นพวกเบสแบบ เบสปรับเองอะไรแบบนั้นเนี่ยไอ้พวกเนี่ย นั่นแหละ นะครับก็เป็นพวกนี้แหละ ถามว่ามันง่ายกว่าไหมง่ายกว่าที่คิดครับ ง่ายกว่าแบบกดง่ายกว่าแบบวางแต่ถ้า แบบปรับเองอ่ะมันจะ เบสเอ๋อเลยอ่ะ พูดยังไงอ่ะคือแบบมันมั่วไปเลยอ่ะ คือแบบแก้ไม่ได้อ่ะคือมันมั่ว อันนี้เสียงได้มาจากคนในสังกัดนะครับนะก็ขอขอบคุณด้วยนะครับนะ ก็ เดี๋ยวทิ้งลิงก์โหลดเสียงนี้ไว้ให้นะครับถ้าใครจะลองไปทำดูนะ คือแบบ มันนานอยู่แหละ นะ ผมก็ ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะบางครั้งก็มีแบบนานนะ บางครั้งก็มีแบบเกือบ2 ทุ่มได้อ่ะเพราะว่าต้องมานั่งแก้เบสแก้อะไรใช่ไหมนั่นแหละมันก็นานมากนะครับตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว5 นาทีโอ้โหนั่งบ่นอยู่ได้โอ้โหนั่งทำเบสนี่แหละโอ้โห1 วันทำอะไรบ้างก็นั่งมาทำเบสนี่แหละครับนะโอ้โห ก็คราวนี้อาจจะพูดเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ได้มาอัดคลิปนานละ 2-3 อาทิตย์ได้ไปก็เป็นเดือนอะ ล่าสุดที่ลงคลิปไปก็ไม่ค่อยมีคนดูมากเท่าไหร่นะครับนะเหมือนยอดวิวจะตกนะครับ อันนี้ก็เป็น EP 2นะ จัดให้เด็กสังกัดมันซะหน่อย เด็กในสังกัดนะครับ ก็ ผมได้ขายช่องนั้นไปแล้วนะ ให้ช่องนั้นอะ ไอช่อง 80,000 นั่นแหละ เออ นั่นแหละ ผมให้ไปแล้วเรียบร้อย ให้กับพี่ผมให้ไปปั้นต่อนะครับ ก็มาสร้างช่องรองต่อนะครับนะ ใครที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามผมทิ้งชื่อไว้ให้นะครับ ช่องรองผมแล้วก็ ลิงก์ผ่านนะครับนะ ทาง TikTok ก็ไป follow กันเยอะๆนะครับนะ ก็ <coughs> มีแค่นี้แหละ มานั่งทำเบส อย่างเช่นไอ้น่ะ ลองไปหาดูนะว่า เบสนั่นน่ะ ผมได้ไหมอะไรแบบนั้นเพราะว่าผมก็นั่งฝึกมาเป็นเดือนละ เป็น 2-3 อาทิตย์ได้อะ อาจจะเป็นเดือนเลยก็ได้นะ ถ้าใครแบบทำไม่เป็นอ่ะ มันต้องฝึก ถ้าใครไม่แน่ใจนะครับ ให้เราเปิดฟังนะ ว่า ตัว เสียงลูกกระเดื่องนะมันอยู่ตรงไหน แล้วก็วางไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ถ้าบางตัวมันจะเป็นคลื่นแบบไม่เหมือนกันนะ เราจะมองไม่ออก แล้วต้องฟังก่อนนะครับ แล้วก็ดู นะครับว่าตัวไหนมันคือลูกกระเดื่องนะครับ ถ้าเพลงธรรมดาเนี่ยมันจะดูง่ายนิดนึงนะครับนะ แต่ถ้าเป็นพวกเพลงแดนอะง่ายเลย ถ้าเป็นพวกแบบเพลงอะไรอะ ไอพวกจังหวะเร็วๆอะนั่นแหละ มองโคตรยากอะ ขนาดในเพลงเร็วๆผมยังทำยังไม่ได้อะผมก็ลองฝึกดูฝึกดูอะนะ ดูก่อนยาว มันอยู่ยาวนะครับเนี่ย ประมาณเนี่ย อุ้ยยาวจริง ยาวจริง อันนี้ผมมาทำให้ดูนะ เอาสั้นๆดีกว่า เอาสั้นๆ ลองเปิดดู เนี่ย ก็ได้ละ เห็นไหมนี่นะครับ อาจจะยาวนิดนึงนะ แล้วผมขอตัดตอนที่ผมทำเบสเสร็จเลยดีกว่า ตอนนี้นะก็เลี้ยงเบสเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โห ใช้เวลาไป2 นาทีนะครับนะ ตอนแรกมัน 1 ทุ่ม 20นะครับ ตอนนี้ผมทำมันน่าจะประมาณ18 19นี่แหละนะ โอ้โห บอกเลยว่า ใครที่ยังไม่เคยทำนะมันนานครับ ผมแนะนำนะให้ไปทำแบบกดดีกว่า ถ้าใครมีคอมอ่ะ เอา โอ้ยเนาะ มาค้างเลยตอนนี้เนี่ยอู้ ตอนนี้เมื่อกี้นะมันค้างนะครับ นะ วิธีโหลด ไม่ต้องสอนเพราะว่าสอนไปแล้วนะครับ EP แรกนะครับ และสังกัดจะทักมากันทำไมวะ ถ้าแบบอยากได้เบสดังๆทำยังไง มาครับ ทำเหมือนกันนะครับนะ เหมือนที่แบบทำเบสกดนะ นี่ อันนี้ต้องเซ็นเซอร์ไว้ก่อนเลย เพราะว่ามันมีคำว่า ไม่บอกหรอก ผมต้องเซ็นเซอร์ไว้เลย เดี๋ยวโดนแบนไม่ใช่อะไรหรอก นะครับนะ ก็เปิดมันนะครับ แต่ถ้าใครแบบอยากได้พอก็ตามนั้น ฟังครับ ไปโหลดเพลงกันเลยครับวัยรุ่น อ่ะรอโหลดเพลงแค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละรอโหลดเพลง ไม่ใช่อะไรหรอก ที่จริงไอ้เพลงนี้ทำไปแล้วใน TikTok อ่ะ กดโอเคนะครับ ส่วนวิธีการลบทั้งหมดทำยังไง มาครับ กดค้างนะครับ เดี๋ยวยังไม่ได้ โอเค กดค้างแล้วก็ กดทั้งหมดนะครับนะ แล้วก็ลบ ถ้าเบสเหลือก็ทำเหมือนกันนะครับ เฮ้ยเอา โอ้โห เอา โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ นะครับ เรียบร้อยนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ ก็ EP หน้าเดี๋ยวจะมาสอนต่อนะครับ แต่พอแค่นี้แหละ ก็เดี๋ยว EP หน้าเป็นอะไรไปดูกันเลย แค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย